โรงเรียนโนนเพ็กวิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบแปด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หมู่ ห้า ตำบลหนองค้า อำเภอพยุห์ จังหวัดศรีสะเกษ บนเนื้อที่ สามสิบสี่ ไร่ สอง ตารางวา ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ให้กับเขตพื้นที่บริการ ตำบลโนนเพ็ก ตำบลหนองค้า และตำบลใกล้เคียง ภาษาที่ใช้ในท้องถิ่นคือ ภาษาลาว ภาษาส่วย และภาษาเขมร ปรัชญาโรงเรียน สุวิชชาโน ภวังโหนติ ผู้รู้ดีคือผู้เจริญ คติพจน์โรงเรียน รู้หน้าที่มีวินัย ใฝ่ใจศึกษา พัฒนาตนเอง เอกลักษณ์โรงเรียน ลูกเสือเด่น นักศึกษาวิชาทหารพร้อม สิ่งแวดล้อมดี อัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้ม ไหว้ ทักทาย แต่งกายเรียบร้อย ตราประจำโรงเรียน มีวงกลมสองชั้น แบ่งครึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางตามแนวนอน ด้านบนเป็นสีน้ำเงิน ระหว่างเส้นรอบวงมีคำว่าสุวิชชาโนภวังโหนติ ผู้รู้ดีคือผู้เจริญ รวมเป็นสองชั้น สีน้ำเงินเป็นสีของโรงเรียน ภายในวงกลมน้ำเงินชมพู เป็นรูปหัวเรือสุพรรณหงส์ สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงิน สีชมพู อักษรย่อโรงเรียน นพค ต้นไม้ประจำโรงเรียน คือต้นลำดวน บุคลากรของโรงเรียน มีครูประจำการ สิบเก้า คน พนักงานราชการ สอง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน ลูกจ้างประจำ สาม คน นักเรียน สามร้อยสามสิบห้า คน โดยการนำของนายสุริยะมณิรพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายวีระเดชภูลทรัพย์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน โครงสร้างการบริหารงานแบ่งออกเป็นสี่ฝ่าย ดังนี้ ฝ่ายบริหารงานบุคคลและงบประมาณ นายสุทินคำพอง ฝ่ายแผนงานและประกันคุณภาพการศึกษา นางเพ็ญพนออินทรสุข ฝ่ายบริหารทั่วไป นายธีรวัฒน์วริศชินวงศ์ ฝ่ายวิชาการ นางสาวสินทวีบุญสมศรี วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนโนนเพ็กวิทยาคม จัดการศึกษาได้มาตรฐานชาติ สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม การขับเคลื่อนการจัดการศึกษา โรงเรียนได้พัฒนาการจัดการศึกษาในด้านต่างๆ มาอย่างต่อเนื่อง มุ่งหวังการพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีภูมิคุ้มกันในตนเอง พร้อมที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก ภายใต้การมีส่วนร่วมอย่างเข้มแข็งจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง จนปรากฏของการพัฒนาดังนี้
ด้านปัจจัย โรงเรียนบริหารการศึกษาแบบมีส่วนร่วม ใช้โรงเรียนเป็นฐาน และจัดการการศึกษาโดยภาคีสี่ฝ่าย ร่วมกันกำหนดยุทธศาสตร์และนโยบายต่างๆ ของโรงเรียน ภายใต้ความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย กำหนดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบ และวางแผนการปฏิบัติงานโครงการกิจกรรมต่างๆ อย่างชัดเจน เพื่อเป็นไปตามเป้าหมาย ในการพัฒนานักเรียน โรงเรียน ชุมชน ปรับปรุงสภาพแวดล้อมและบรรยากาศของโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนการสอน มีห้องเรียนคุณภาพ มีสื่ออุปกรณ์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาทรัพยากรของโรงเรียน ร่วมกันรักษาความสะอาด และจัดบรรยากาศภายในห้องเรียนให้น่าอยู่ น่าเรียน ปรับภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนให้ร่มรื่น สวยงาม เย็นสบาย มั่นคง ปลอดภัย ปลอดจากสารเสพติด และอบายมุข ภายใต้การมีส่วนร่วมและการสนับสนุน จากชุมชนและท้องถิ่นอย่างเข้มแข็ง ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนจัดกิจกรรมและโครงการที่ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน และแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย นักเรียนใช้อินเทอร์เน็ตในการศึกษาค้นคว้า หาความรู้เพิ่มเติมได้อย่างคุ้มค่า นักเรียนได้คิดวิเคราะห์และลงมือปฏิบัติจริง มีความกระตือรือร้นใฝ่เรียนรู้ จากแหล่งเรียนรู้และสื่อการเรียนรู้เพิ่มเติมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เช่น ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องโสตทัศนศึกษา ห้องพุทธมิ่งมงคล ห้องสาระการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ภายนอกของโรงเรียน เชิญวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถในท้องถิ่นมาให้ความรู้เพิ่มเติม ในการจัดการเรียนการสอน เช่น กิจกรรมเข้าค่ายภาษาอังกฤษ จัดกิจกรรมส่งเสริมงานอาชีพตามความถนัด ความสนใจ ตามแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง เช่น โครงการเกษตรอินทรีย์ กิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัวไร้สารพิษ การเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติก การขยายพันธุ์พืช งานใบตอง การประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุท้องถิ่น เช่น โคมไฟจากกะลามะพร้าว การประดิษฐ์ดอกไม้จากกระดาษสา และเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ จนได้รับรางวัลเหรียญทอง ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา นอกจากนั้น โรงเรียนยังเป็นแหล่งเรียนรู้และให้บริการชุมชนในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่สำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชน และประชาชนในตำบลโนนเพ็ก ตำบลหนองค้า และกีฬาเชื่อมสัมพันธไมตรีของอบต.ในเขตอำเภอพยุ ด้านกระบวนการปลูกฝังนิสัยนักเรียน โรงเรียนจัดกิจกรรม โครงการที่ส่งเสริม และปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ เป็นคนดี มีจิตใจงดงาม มีความรับผิดชอบซื่อสัตย์และเสียสละ โดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรม และโครงการที่ส่งเสริม คุณลักษณะนิสัยที่ดี ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ เช่น กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมรุ่นน้องเคารพรุ่นพี่ รุ่นพี่รับไหว้รุ่นน้อง คนดีสีหนองค้า กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสังคม กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา กิจกรรมเขตพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละห้อง กิจกรรมการให้บริการชุมชน โครงการปลูกต้นไม้ในโรงเรียน โครงการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม จากโครงการ สว่างตาด้วยแสงไฟ สว่างใจด้วยแสงธรรม สวดมนต์ไหว้พระวันศุกร์ การอบรมธรรมสัญจร กิจกรรมห้าห้องชีวิต กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมวันพ่อ ร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การเขียนสมุดบันทึกความดี การประชุมผู้ปกครองนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน เป็นไปตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน
ด้านผลผลิต โรงเรียนจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆที่ส่งเสริมและพัฒนาโรงเรียนภายใต้กรอบแนวคิดและข้อเสนอแนะจากการประเมินคุณภาพทั้งภายในและภายนอกของสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเกิดความพึงพอใจในการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์และนโยบายการจัดการศึกษาของโรงเรียนโดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้มีพัฒนาการสูงขึ้น เช่นโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแปดกลุ่มสาระ โครงการวิจัยในชั้นเรียน โครงการส่งเสริมรักการอ่านโครงการทัศนศึกษานอกสถานที่ โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการนักเรียนพระราชทาน โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน โครงการผ้าป่าข้าวเปลือกเพื่อการศึกษา กิจกรรมการเรียนรู้แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมสอนเสริม กิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการในระดับเขตพื้นที่และระดับภาค จัดกิจกรรมและส่งเสริมให้นักเรียนมีวินัยรู้จักเสียสละอดทนรู้จักความรับผิดชอบมีจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อมมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการออกกำลังกายและเล่นดนตรีส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาพและพลานามัยที่แข็งแรงมีจิตใจแจ่มใส มีสุนทรียภาพทางด้านศิลปะดนตรีและกีฬามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี รู้จักยิ้มไหว้ทักทายแต่งกายเรียบร้อยเป็นไปตามปรัชญาคติพจน์และอัตลักษณ์ของโรงเรียน การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มุ่งหวังพัฒนาให้นักเรียนเป็นคนดีเป็นคนเก่ง มีคุณธรรม นำความรู้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก โรงเรียนโนนเพ็กวิทยาคมขอขอบพระคุณคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนผู้ปกครองตลอดจนชุมชนและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่ร่วมแรงร่วมใจในการจัดการศึกษาของโรงเรียนเพื่อเป็นการพัฒนาเยาวชนของชาติให้มีคุณภาพสู่สังคมและประเทศชาติต่อไป